สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถสภาพมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สกับ Toyota Camry สองจุดสี่V Navigator ตัวท็อปสุดปี สองพันแปด ราคาเปิดมาถูกที่สุดในตลาด ย้ำนะครับถูกที่สุดในตลาด หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ สนใจซื้อสดไม่บวก แวต นะครับ ราคาคุ้มค่าแบบนี้ได้รถสภาพนางฟ้าสุดๆ มือเดียวป้ายแดงและที่สำคัญเลขไมล์หกหมื่น กว่ากิโลครับเพื่อนๆ สวยจัดจ้านจริงๆนะครับ ใครสนใจจัดไฟแนนซ์ก็พูดคุยกันได้ครับ มีทีมงานให้คำปรึกษาด้วยนะครับ จองด่วนๆจองผ่านร้าน สามพัน บาท รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ สภาพแบบนี้ประวัติดีแบบนี้ มือเดียวป้ายแดง ติดจองเร็วมากๆครับเพื่อนๆ ตัดสินใจด่วนใครหารถไว้ใช้ในช่วงปีใหม่แบบนี้รีบเลยครับคันนี้ครับ Camry สองจุดสี่V ตัวท็อปสุด สวยๆ งามๆ สีดำลงตัวทุกมิติเลยนะครับเพื่อนๆ เอาไปใช้งานกันนะครับผม ใครสนใจพร้อมซื้อคันนี้รีบโทรหาผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ รีบจองเลยครับ จองผ่านร้านเท่านั้นนะครับ ด่วนๆครับ